ก็สวัสดีสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอินเทเจมส์สวัสดีครับมาอยู่ในวันที่สามสิบเดือนสามนะ อีกไม่กี่วันนะครับจะเข้าสู่ของทางด้านเดือนเมษายนเพื่อนเรามาอยู่ไตรมาสแบบที่แบบอารมณ์แบบ ก็ใกล้จะครึ่งเดือนละแป๊บเดียวเพื่อนๆดูจะเข้าสู่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไวไหมแบบเปิดปีปุ๊บแม่งจะเดือนที่สี่ละอะไรแบบนี้นะ ก็ประมาณอีกสองวันใช่ไหมจะเข้าสู่เดือนเมษายนนะก็สับของทางด้านใครที่ อ่าเจอประสบปัญหาเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับอันนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะใครที่แบบว่าอยู่ใน ละแวกที่แบบ มันเกิดเหตุนะเพราะว่ามันมีอ่า ต้นตอมาจากของเขาเรียกว่าอะไรนะผมดูข่าวแต่ผมลืมเพื่อนเออก็อยู่ที่ประเทศเมียนมานี่คือแบบเสียหายหนักมากนะครับก็เอาใจช่วยเพื่อนบ้านด้วยแล้วกันแล้วก็เอาใจช่วยเพื่อนๆประเทศเราด้วยแล้วกันนะครับใครที่โดนผลกระทบในเรื่องของส่วนนี้นะดูแลกันดีๆนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดแพ็กการ์ดนะในอีเวนต์ผมไม่มั่นใจว่าอีเวนต์หมดวันไหนเพื่อนๆผมเก็บเพชรอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือดูโฆษณาเล่นนะแต่ตอนนี้คือมันไม่มีลูกบาศก์หมุนละผมเล่นแล้วมันไม่ได้ลูกบาศก์เพื่อนๆมีแต่ลูกบาศก์เงินอะมันหมุนแล้วไม่คุ้มนะก็เลยแบบเออ เออไม่รู้จะหาลูกบาศก์ไหนมาหมุนเนาะก็โอเค เดี๋ยวนะผมเล่น เล่นเอ่อมันจะได้รางวัลจำกัดอ๋อเล่นเพิ่งเล่นแค่สองเองเหรอผมเล่นผมจำได้ว่าผมเล่นสามไปแล้วนะครับโอเค มันจะได้ของไอ้พวกนี้เพื่อนๆของรางวัลสะสมนะอันนี้ใครที่เก็บสะสมแล้วก็อย่าลืมมาแลกแล้วกันเนาะมันจะได้ตรงนี้ครับคือแปดร้อยเพชรนะครับผมขออนุญาตรับเพชรมาก่อนแล้วกันนะครับที่จริง มันรู้สึกว่ามันจะได้จากการเล่นปะไอ้พวกเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นหินเพชรนะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าผมมีเท่าไหร่มี พันสองร้อย ครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดแพ็คการ์ดกัน ก็แพ็คการ์ดเนี่ยจะเป็นแพ็คการ์ดตำนานแล้วก็มีจี้ด้วยเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆอ่ะในเรื่องของส่วนนี้ นี่ครับจี้ครับดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพวกจี้ข้างบนเลยนะครับจี้อ่าสีจี้ข้างบน ส่วนการ์ดตำนานครับมิงมิงคาเมนฮอรัสนะครับเป็นเวอร์ชัน Black เนาะฮันเตอร์พิวผีเสื้อสมุทรเกตาแบ็กวินเทอร์นะครับผมขอแบ็กวินเทอร์ขึ้นไปแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่มีเนาะ ก็มาฮะมาลุ้นกันดีกว่าครับอันนี้เป็นดีที่สุดครับเราไปลุ้นของคาปิปาร่ากุหลาบกันเพราะว่าเราจะมาทำเป็น dark ได้ไง แล้วไงครับ อันนี้อันแรกครับ โอ้โหการ์ดโฮมแม่งได้จนหลอนนะอ่ะต่อมาครับอันนี้นะผมว่าไม่พ้นฮารายองกับจูดี้ไหมเออ ไม่พ้นฮารายองกับจูดี้นะเพื่อนนะครับถ้าได้เอ่อแบ็ควินเทอร์ขึ้นไปนี่ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าผมยังไม่มีไง ไปครับเพื่อนๆ โอ้โหก่อน <laughs> ไม่ได้อยู่ใน list หัวเลยนะว่าก่อนจะมานะเพื่อนๆได้ตัวละครอะไรคอมเมนต์มากันหน่อยแล้วกันนะส่วนตัวผมก็ได้ตามที่เพื่อนเห็นกันเลยนะก็คือเป็นพี่กรณ์นะ อ่ะต่อมาครับเป็นอ่ารางวัลตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางนะแล้วก็เป็นแพ็กการ์ดต่างๆเนาะที่ผมได้ อ่าได้เก็บไว้นะครับมันเป็นแพ็ค login ยี่สิบแปดวันตัวนั้นเพื่อนเห็นไหม นี่จะเป็นจี้ครับเพื่อนเราจะได้แบบดีสุดก็จะเป็นหมวกราชาพวกอ่าหมวกโลซูเปอร์พวกนี้เอาไปทำ dark ได้เพื่อนตอนเว้นมามาในหลังเนาะส่วน การ์ดนะครับก็เป็นอีโวครับไปทำตำนานได้เหมือนกันครับเพื่อนๆรอเว้นอมดาวก็ได้ครับเพราะว่าอมดาวมันจะแลกตำนานที่แบบเรามีอมดาวอยู่แล้วเราใช้เพชรในเกมได้แล้วไม่ต้องเสียเงินสักบาทอะไรเงี้ยนะครับ โอ้โหแปลนทาสีเวทมนต์จี้นี่เคยเก่งนะเออผมเคยใช้อยู่นะครับ มันวอนว่ะ เพื่อนๆทำเวนนี้หมดไปเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะอ่ะ อันนี้รูปบาทแบบเลือกครับมันเป็น login อะไรไม่รู้สักอย่างที่ผมได้มานะ เสือผี อากาศสุดฮิตอือหือควีนอิซาเบลสีเลือด อ่ะแพ็คสติกเกอร์เฮ้ยเมเรียลทองหวานเพื่อนเฮ้ยสีทองมารัวนะ อ่ะสามดาวครับ ผมน่าจะเก็บเพชรยาวเหมือนเดิมเพื่อนไปรอตัวละครหน้าทีเดียวนะค่อยไปทำต่อนะมันหมดแล้วหรอแพ็คการ์ด ผมจำได้เหมือนจะมีอีกนะแต่น่าจะหมดแล้วปะไม่มั่นใจ เออ อ่ะหินเพชรมีสองพันห้านะครับ นี่ไม่มั่นใจเป็นรูปบาทอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าผมได้มาเนาะ อ๋อรูปบาทแบบเลือกเหรอ อ๋อเอลนี่ยุนลังซาโฮอาร์เทมิสจูน่าผมน่าจะมีหมดแล้วครับพวกนี้ ก็ผิดอันนี้ครับ โอ้โหรูปบาทแบบเลือกจี้อันนี้น่าจะเป็นของ login ผู้เล่นใหม่ปะ นะครับอ่ะ ก่อนจะไปครับก็ก่อนจะไปเปิดแพ็คสุดท้ายนะขอบคุณนะครับสติกเกอร์จากการูด้านะครับที่ส่งมาให้เนาะตอนนี้สติกเกอร์ผมก็มีจำนวนสามสิบแปดอันนะครับใครที่ อ่า ผมยังไม่มีตอนนี้เพราะผมไม่ได้เติมไงแต่ผมไว้ดูกันแล้วกันนะครับเผื่อแบบว่าอันไหนผมมีซ้ำแบบ ต้นต้นซีซั่นอะไรเงี้ยจะได้ส่งไปได้จริงมันไม่ต้นแล้วนะมันสามสิบวันแล้วเพื่อนเออดูดิอีกเดือนนึงก็หมดละโคตรไวเลย อ่ะ อันนี้คือแพ็คสุดท้ายครับแพ็คเนี่ยมันเป็นแพ็คที่ ที่คุ้มมากๆเพราะว่าหลายคนน่ะรี อี ดี กันนะครับเออรี อี ดี กันแล้วก็ ไปหาเจ้าแพ็คการ์ดใช่ไหมซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกันรีไลน์แล้วทำไมไม่เปิดทีใช่ไหมเพื่อนๆคงถามนะครับมันเป็นแพ็คสุดท้ายไงก็เลยแบบต้องลุ้นนิดนึง นี่ครับตัวละครที่จะได้เนาะก็จะมีโอกาสได้อ่า นี่ครับ ได้อ่าเทพีอัคคีนะครับผีเสื้อสมุทร ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแบ็คคอรัส ศูนย์จุดสาม มิงหมิง ศูนย์จุดสอง ครับฮันนี่บีเมเรียล สองเปอร์เซ็นต์ พระไพมณี ศูนย์จุดห้า ครับโค ศูนย์จุดเก้า ดีดี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ขี้มูล สาม ก้า สี่ ลิลี่สีเลือด ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ควีซาเบล ยี่สิบเก้า แล้วก็เกส ยี่สิบแปด นะครับเพื่อนตามนี้เลย ส่วนแพ็กการ์ดท็อปตัวละครสุดฮิตนะไอพวกตำนานอันนี้มัน น่าจะเป็นจากการเติมปะเพราะว่า ไอ้ตรงนั้นมันเป็น rate เก่าแล้วเพื่อนมันเป็น rate แบบ มันเป็น rate หมิงหมิงปะเออ rate หมิงหมิงครับ เป็น rate แบบแพ็คสติกเกอร์เลย มา และนี่คือ การ์ด เพิ่ม rate นะครับจะเพิ่ม rate เหมือนตอนที่ผมได้น้องหมิงหมิงหรือเปล่านะแต่ถ้าแต่ถ้าได้เนี่ยก็ขออย่า อย่าได้ตัวละครซ้ำเถอะขอตัวละครที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามันซ้ำมาเนี่ยผมไม่รู้จะไปทำอะไรไงเออ ก็ขอตัวละครที่ไม่มีแล้วกัน และสาม สอง หนึ่งเปิด โอ้โห อีโวมาสองนะเพื่อนแต่เป็นดีดี้กับไกอาครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นแพ็คฟรีไงเพื่อนถ้าเราแบบไปได้ตัวละครที่แบบมันดีอีกมันก็ เออมันก็คุ้มเกินไปใช่ไหมพาร์ทเหลือกี่วันเหลืออีกหนึ่งวันโหผมไม่ได้เล่นเลยซีซั่นนี้เพื่อนเลย เล่นแต่เล่นไม่เยอะนะซีซั่นน่ะนะครับได้แค่นี้อยู่เลย น่าจะไม่ทันแล้วถ้าผมเล่นเนี่ยแต่ว่าซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับ ผมมีเท่าไหร่นะ สองพันหกร้อย แล้วโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยของทางด้านแพ็กการ์ดที่มันมาขายแล้วก็แจกเนาะเมื่อได้ตัวละครอะไรกันนะครับ โอ้สติกเกอร์นี้น่ารุ้นนะโอเค เดี๋ยวไปว่ากันทีหนึ่งนะครับไปละบ๊ายบาย